ครับ สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับผมช่องสร้างเงินสดจากเกมนะครับ รอบนี้ก็มาลงทุนในเกมบาคาร่านะครับ ไปขายเนี่ยพี่น้อง ไปขายนี่วะนะครับ เดี๋ยวนะครับไอ้มันประมวลผลก่อนพี่น้อง แล้วผมก็จะโอนไป2,500นะครับ แล้วก็จะเดินหน้าไม้นะครับ เริ่มไม้50 บาทนะครับพี่น้อง ตามสไตล์ของผมนะครับ เดี๋ยวนะครับมันประมวลผลอยู่พี่น้อง แบบหนึ่งนะครับ แล้วก็เทคนิคนะครับ ผมก็จะ ใช้ เทคนิคคูคีนะครับ ขายนี้นะครับมันก็เริ่มต้นด้วย10 บาทพี่น้อง10 บาทไปถึง 5,000 นะครับแล้วก็20 บาทไปถึง10,000นะครับ แล้วแต่พี่น้องนะครับว่าจะเลือก limit เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าส่วนตัวพี่น้อง ผมก็จะเลือก50 บาท10 บาทนะครับ ไปเข้าห้องนี้เลยนะครับแล้วก็เทคนิคนะครับ
No more bets, please.
เอาเป็นเทคนิคคู่คีนะครับ
Player draw card. Banker draw card. Banker have 1. Player have 5. Player win.
ถ้าว่าเป็นคีย์พี่น้อง
Place your bet, please.
แต่ง banker นะครับ
Good luck.
หรือไม้50 บาทพี่น้อง ลงที่ banker นะครับ
Bet successful.
ก็คือว่าคู่แทง player คีย์แทง banker นะครับ เทคนิคนี้นะครับ ผมก็คิดค้นขึ้นมาเองนะครับ เทคนิค
No more bets, please.
มันก็เป็นแค่แนวทางพี่น้อง บอร์ดคูนะครับ
Player draw card.
ของโอซีนะครับ
Banker draw card.
นี่นะครับมันออกเป็นเลขคีพี่น้อง เลขคูนะครับ
Banker have 2.
แต่ว่าเลข คูพี่น้อง
Player have 4.
ผมก็จะไปที่ player นะครับ
Player win. Place your bet, please. Good luck.
เราดูเต็มฝั่งชนะนะครับ นี่ก็หมายที่ 2นะครับ
Bet successful.
เรานับเต็มแค่ฝั่งชนะนะครับ
No more bets, please.
เราดูนะครับว่าฝั่งไหนชนะแล้วก็ชนะกี่แต้มนะครับ นี่นะครับมันออกเป็นเลขคีพี่น้อง แต่ว่าเป็นเลขคีนะครับก็ คือว่าเราแทง
Banker have 9.
banker นะครับ
Player have 1.
เป็นหมายที่3 นะครับ
Banker win. Place your bet, please.
หมายที่ 3 ก็ 320 บาท นะครับ
Good luck. Bet successful.
ผมก็อนุญาตปิดเสียงนะครับ ข้าวพงข้าวพายแล้วเราไม่ดูนะครับเราดูเคเต็มนะครับ เราดูเต็มฟังชนะนะครับ ของก็บอสนะครับ ของเราบอกเก้าพี่น้อง รอบนี้ได้กำไรนะครับ ก็ นี่นะครับมันออกเป็นเลขคีพี่น้องถ้าเป็นเลขคีนะครับ เราก็แทง banker นะครับ ลงลบมาหมายเดิมนะครับ50 บาทเหมือนเดิมพี่น้อง รอบนี้นะครับ ผมก็จะตั้งกำไรสัก500นะครับ ได้กำไรตามเป้าก็คือว่าหยุดนะครับ แต่ว่ามันขึ้นมา 3,500 3,000พี่น้องผมก็จะหยุดคลิปนะครับ ใส่ปาบมันดีเลยวะ โกงไป กำไรนะครับ นี่นะครับมันออกเป็นเลขคูพี่น้อง แต่ว่าเป็นเลขคูนะครับ เราก็ใส่ที่ player นะครับ เราดูแค่เต็มนะครับเราโฟกัสแค่เต็มนะครับ ของเรา5นะครับ ของก็3นะครับ2 3มา2 3มา โกงโกงไปโกงโกง เสมอนะครับ แต่ว่าเสมอพี่น้องเราก็เลือกลงตัวเดิมก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลทแต้มก็ได้นะครับ แต่ว่าผมนะครับจะลงตัวเดิมนะครับ ลงตัวเดิมก็เดิมพันซ้ำเลยนะครับ ใส่ไปที่ player เหมือนเดิมนะครับ เสมอมันจะไม่มีผลนะครับ ในก้าวไปไม้คิดพี่น้องน่าเล่นจังพี่น้อง แต่ว่าภาพมันดีเลยหรือว่ามันเปิดภายก่อนผมก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเน็ตผมมันช้านะครับ2 3มา2 3มา กงกงไป กงกง เรียกง่ายพี่น้อง ได้กำไรนะครับ นี่นะครับมันออกเป็นเลขคีย์พี่น้องมันออก3เต็มนะครับ ผมก็จะไปที่ banker นะครับ10 บาทพี่น้อง มาบอกกาวโชว์ทีละดิ กำไรขึ้นมาสัก 3,000 พี่น้องผมก็จะหยุดคลิปนะครับ เพราะว่ามันตามเป้านะครับ ของโกซงนะครับ กงกงไปกงกง กงกง กำไรนะครับ นี่นะครับมันออก5 แต้มพี่น้องมันเป็นเลขคีย์นะครับเลขคีย์ผมก็ใช้ที่ banker แล้วพี่น้อง เราดูแค่เต็มฟังชนะนะครับ ภาพมันดีเลยยังพี่น้อง โงซองนะครับบอกเอามา บอกเอามาเอ้ย กงกงกาไป กงกงกาไป2 3 4มา2ก็ได้3ก็ได้มา2ก็ได้3ก็ได้มาพี่น้องเรียกด้วยตาเห็นพี่น้องเอ้ยไอ้เลยที่สุดยอดปนี้ลาว เรียก2ได้2เรียก3ได้3พี่น้องเอ้ย มาดอก4เต็มนะครับ ผมก็จะลงไปที่ player นะครับ50 บาทพี่น้อง เรียก2ได้2เรียก3ได้3พี่น้องเอ้ย ขึ้นตามปากเลย เรียกกงได้กงลาวเต็ม มา บอกกามา บอก10นะครับ ก็บอด3เทวมา3เทวมา กงกงไปกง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  กงกง เพน่าเกลียดอย่างแรง นี่นะครับมันออกเป็นเลขคูพี่น้อง แต่มันออกเลขคูพี่น้อง ผมก็จะใช้ที่ player นะครับ เราโฟกัสแค่เต็มฟังชนะนะครับ มา บอกกามาทีลาดิมา <coughs> บอกกาลาพี่น้องไอ้ไรสุดยอดวันนี้เอ๊ะ น่าไปเป็นหมอดูเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเลย มันออกเป็นเหล็กคีนะครับเหล็กคีผมก็ใช้ปิดทีเพแบงเกอร์นะครับ แรงปิดปิดโทกโทกเลยล่ะพี่น้องเอ้ย กำไรก็แค่ตามเป้าเลยนะครับ แป๊บเดียวพี่น้อง ไม่ถึง20 นาทีนะครับ กำไร300-400มันทำไม่ยากหรอกพี่น้องเออแต่ว่าเราไม่โลภมันนะครับ อย่าไปหวังรวยพี่น้อง ผมทำเลยเบียร์300-400อยู่ได้ไหมวันหนึ่ง แต่ว่าเราไม่โลภพี่น้อง ทำได้ทุกวันนั่นเลยครับ นี่นะครับมันออกเป็นเลขคีพี่น้องมันออก7เต็มนะครับ ผมก็จะไปที่แบงเกอร์นะครับ หมายที่2นะครับ ผมดูเขตเอ็มนะครับ ไม่เรียกข้าวพายนะครับ ข้าวพงข้าวพายเราจะไม่ดูนะครับ ไปไกลสุดพี่น้องก็หมายที่3ลงนะครับ ผมตั้งไว้5หมายพี่น้อง มาบอกกามาที่ดีมา ได้จบคลิปเลยมา ถ้าทุกหมายนี้ผมก็จะหยุดนะครับ บอกกามา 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 กงกงไปกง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  จบเลยพี่น้อง เรียบร้อยกำไรนะครับ พี่น้องเลยนะครับ กำไรคาด20 บาทพี่น้องเอาผมเทไม่ตักตาก็น้อง มันออกอะไรได้กันเดียว มันออกคีนะครับผมก็ใช้ที่ banker พี่น้อง ตำตาลืมพี่น้อง ภาพมัน delay พี่น้อง เราก็กด refresh ได้นะครับ มาบอกกามาได้จบๆใช่ไหม ตั้งกำไรไว้500พี่น้อง พางคามา กงกงไว้กงกง กงกง จีบเรียบร้อยพี่น้อง กำไรเกินเป้านะครับเนี่ยพี่น้องกำไรนะครับ เนี่ยพี่น้องที่ว่าผมเอาเมาชีพี่น้อง กำไรนะครับขึ้นมา3,037 บาทนะครับ ผมก็จะให้เลย การเดิมพันนะครับ การเดิมพันพี่น้อง มีประวัตินะครับเรื่องมาพี่น้องนี่พี่น้องถึงนี้นะครับกำไรนะครับ536 บาทพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะจบคลิปนะครับพี่น้อง ไว้พบกันไหมกับผมช่องสร้างเงินสดจากเกมนะครับ แต่ว่าพี่น้องอยากให้ผมเทคนิคแนะนำเทคนิคอะไรพี่น้องก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ผมก็จะมาสอนให้มาทำให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบนะครับ ไว้พบกันไหมกับผมนะครับ สวัสดีครับ กำไรก็ตามเป้าพี่น้อง